ได้ไหมคะ อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งมาตรงนี้ก่อน
โอ้โห
อยู่ต่อข้างหลังต่อข้างหลัง โอเคไปได้ค่ะสวัสดีครับก่อน ไปได้ค่ะ แล้ว กดไลค์หน่อย โอเคสวยมากค่ะไป ไปเดิน
นักเรียนนะครับ การเจิมหนังสือก็เหมือนเป็นการทำให้ เจอคนเก่งคนดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ จากนั้น คุณครูก็จะเชิญผู้อำนวยการได้ให้โอวาทเนื่องในวันว่าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสร็จแล้วเราก็จะทำการแสดงชุดการแสดงจากชมรมนาฏศิลป์ในวันนี้นะครับชมการแสดงเสร็จแล้วทางการผู้เทียนและการดอกไม้และที่สำคัญมีการมอบนะครับทุนการศึกษา การทดสอบโอเน็ตนะครับในปีการศึกษาที่แล้วปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีนักเรียนที่ได้คะแนนไม่มี
ลงหน้าลงช่อง YouTube ครูจอยอ่ะ